ครั้นแล้วนาทีดังว่า มีเทพธิดาทั้งหลายมาเชิญเสด็จดำเนินมาถึงยังท่าอโนดาตสะ ชำระพระกายทรงผลัดผ้าทิพย์ระยิบอันพึงยน รูปไล้สู่คนทวิเลปนาวิไล ที่ปุพชาติเดินดาดประดับพระกายเชิญสู่หิรัญคีรีรุจีพรายบรรทมอยู่ในห้องทิพย์วิมานทอง ใกล้ภูเขาเงินงามสง่ามีการจนา บรรพตผุดพองเห็นช้างเผือกพลายหนึ่งนั้นเดินล่อง ลงมาสู่ห้อง กันนกวิมานเสวตกุญชรร้องโกนจะนาดอดุล ชูงวงจับบุญทรีกที่เพิ่งจะบานส่งกลิ่นจะรุ่งหอมฟุ้งตลบแดนนั้นทำประทักษิณพระนางสามรอบครบครันแล้วเหมือนดุจพลันเข้าไปในพระอุทร ขณะพระนางสุบินดังกล่าวมหาสัจเจ้าบรมบวรเสด็จขันไล จากฟ้ามอนสู่พระโพธรพระราชเทวี ในขณะนั้นหมื่นโลกธาตุระรัวสั่นไหวไปทั่วอัมพรและเมธานี ก้องกำปนาตสว่างเกิดรัศมี บุพนิมิตโดยธรรมนิยมเคยมีพระโพธิสัตว์เจ้านี้ลงสู่พระคาน รุ่งเช้าพระนางจึงได้ เสด็จเข้าไป เฝ้าองค์ราชันกราบบังคมทูลทั้งสิ้นพระสุบินนั้น แด่องค์ภูบาลทุกขั้นทุกตอนพระเจ้าสุโธธนาสดับคำตรัสสั่งนำโหราทั่วพระนครเข้าเฝ้าทำนายถวายคำพยากรณ์ตามพระสุบินพระเทวีมิ่งสมรโหรานิกรทราบมูลแล้วทูลคำ มวลหมู่โหราจารย์ทั้งหลาย ได้ฟังพระสุบินนิมิตดังนั้นแล้ว ต่างมีความเห็นตรงกันและได้กราบถวายบังคมทูลว่า
พระสุบินนิมิต ของพระราชเทวีณราตรีที่เพิ่งผ่านมานั้น เป็นเสมือนมหามงคลนิมิตมาปรากฏ พระองค์จะได้พระปิโยรส ที่สุดประเสริฐเลิศอัครบุรุษสูงสุดด้วยบุญญาธิการ มีอานุภาพอันหาประมาณ